แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เคาะแล้วนะคะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะครม.อนุมัติเราชนะม.33เรารักกันรับเพิ่ม 2,000 บาทคนละครึ่งรับอีก 3,000 นะคะ มาดูรายละเอียดกันนะคะครม.ไฟเขียวจ่ายเพิ่ม 2,000 บาททั้งกลุ่มเราชนะและม.33เรารักกันให้ใช้สัปดาห์ละ 1,000 บาทสิ้นสุดเดือนมิถุนายนพร้อมคลอดมาตรการยิ่งใช้ยิ่งดีให้ e-voucher ไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนใช้จ่ายเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมนะคะ แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ประชุมครม. 5 พฤษภาคมก็คือวันนี้นะคะเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วนนะคะโครงการเราชนะ จำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณ 32.9 ล้านคนเพิ่มอีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ กรอบวงเงิน 6.7 หมื่นล้านบาทโดยให้การใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 โครงการม.33เรารักกันจำนวนกลุ่มเป้าหมาย 9.27 ล้านคน โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนม.33 อีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์วงเงินรวม 18,500 ล้านบาทนะคะ โดยให้ใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 มาตรการในระยะต่อไปเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงนะคะกรอบวงเงินเบื้องต้น 1.4 แสนล้านบาทโดยใช้เงินจากพรก.เงินกู้ที่เหลืออยู่ได้แก่ มาตรการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนในกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างต่อเนื่องได้แก่โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 ประชาชน 13.65 ล้านคนนะคะโดยให้ค่าครองชีพแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเดือนละ 200 บาทระยะเวลา 6 เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมและเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษ จำนวนเป้าหมาย 2.4 ล้านคนเพิ่มเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมเช่นเดียวกันนะคะ 2 มาตรการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด-19 โดยให้ความสำคัญกับการกระตุ้น กำลังซื้อของประชาชนกลุ่มรายได้ปานกลางและรายได้สูงได้แก่มาตรการคนละครึ่งระยะที่ 3 ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย 31 ล้านคนให้ใช้สิทธิ์ใช้จ่ายที่รัฐจะสะสมได้วันละไม่เกิน 150 บาท วงเงินคนละ 3,000 บาทต่อคนนะคะ และโครงการยิ่งใช้ยิ่งดีโดยรัฐสนับสนุน e-voucher ให้กับประชาชนที่ใช้จ่ายซื้อสินค้า และค่าอาหารเครื่องดื่ม และค่าบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เกิน 5,000 บาทต่อคนต่อวัน สูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคน โดยประชาชนใช้จ่ายจะได้รับการสนับสนุน e-voucher จากภาครัฐในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน 64 ไปใช้จ่ายในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม 64 ทั้งนี้คาดว่าประชาชนจะเข้าร่วมโครงการประมาณ 4 ล้านคนนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ครม.อนุมัติเราชนะม.33เรารักกันรับเพิ่ม 2,000 บาท คนละครึ่งรับอีก 3,000 บาทนะคะ